ฮัลโหล สวัสดีค่ะ อ่ะ กลับมาพบกับครูพี่วันอีกแล้วนะคะ หลังจากที่เราได้จบในส่วนของ tense นะคะ แล้วก็นาง 12 ไปนะคะ บทต่อไปจะเป็นบทที่มีความสำคัญไม่แพ้กับบท tense เลย นั่นก็คือบท passive voice นั่นเองค่ะนะคะอ่ะทุกคนหา passive voice คืออะไร เดี๋ยวเรามาดูพร้อมๆกันเลยนะคะ ทุกคนหาเมื่อพูดถึง passive voice นะ สิ่งที่เราต้องทำค่ะ1ต้องเข้าใจคอนเซปต์ว่าคอนเซปต์มันเป็นอย่างไร เวลาแปลจะแปลว่าอะไรนะคะ และที่สำคัญเดี๋ยวเพิ่งจะบอกไว้ด้วยว่าจุดสังเกตของมันให้ดูตรงไหนนะคะอ่ะทุกคนหาขอเสียงพร้อมกันค่ะ passive voice พูดค่ะ นะทุกคนหา passive voice คืออะไรนะคะพี่วันขออธิบายคอนเซปต์มันสั้นๆเลยค่ะ passive voice จริงๆแล้วคือประโยคที่แปลว่าถูกค่ะ ทุกคนไฮไลท์แล้วค่ะนะคะจริงๆแล้ว passive voice สั้นๆหนึ่งคำเลยนะคะคือประโยคที่แปลว่าถูกนะคะ น้องบอกว่าพี่วันขาไก่แค่แปลว่าถูกเนี่ยต้องเรียนเป็นบทหนึ่งเลยเหรอ ใช่ค่ะทุกคนนะคะเพราะว่ารอบตัวเราเนี่ยมีหลายสิ่งที่ทำเองไม่ได้แต่ต้องถูกทำและคำว่าถูกนั่นแหละค่ะคือ passive voice ในภาษาอังกฤษนะคะยกตัวอย่างเช่นเพื่อนบอกว่าบ้านถูกสร้าง ทุกคนหาบ้านสร้างเองได้ปะบ้านสร้างเองไม่ได้แต่ต้องถูกสร้างคำว่าถูกเนี่ยค่ะถ้าเราแต่งเป็นภาษาอังกฤษต้องใช้โครงสร้างที่เป็น passive voice นะคะหรือพี่วันบอกว่านะคะบริษัทถูกก่อตั้ง ทุกคนหาบริษัทก่อตั้งเองได้ปะ ก่อตั้งเองไม่ได้แต่ต้องถูกก่อตั้งไอ้คำว่าถูกนั่นแหละค่ะคือ passive voice นะคะหรือถ้านักเรียนซนมากค่ะนี่ค่ะนักเรียนถูกตีค่ะคำถามนักเรียนจะมานั่งตีตัวเองไหมคงไม่แต่นักเรียนต้องถูกตีคำว่าถูกนั่นแหละค่ะคือ passive voice ในภาษาอังกฤษนะคะหรือนี่ค่ะทุกคนค่ะลูกซนมาก ลูกก็เลยถูกดุนะคะคำถามลูกจะมานั่งดุตัวเองปะคงไม่แต่ลูกต้องถูกดุโดยคุณแม่ฉะนั้นคำว่าถูกเนี่ยค่ะคือ passive voice ในภาษาอังกฤษนั่นเองนะคะทุกคนหาทีนี้ค่ะคำถามก็คือเนื่องจากมันแปลว่าถูกจะมีจุดสังเกตอย่างไรนะคะตรงนี้ให้ทุกคนดอกจันดาวล้านดวงเลยค่ะนะคะทุกคนหาโครงสร้างที่เป็นจุดสังเกตของ passive voice ค่ะต้องมี 1 ค่ะ verb to be ต้องมี verb to be ก่อนนะคะแต่มีแค่ verb to be อย่างเดียวก็ไม่พอนะคะต้องต่อด้วย verb ช่องที่ 3 ค่ะไฮไลท์เลยค่ะนะคะฉะนั้น passive voice หัวใจของมันโครงสร้างของมันนะคะจุดสังเกตของมันต้องมี verb to be บวก verb ช่องที่ 3 ต้องมี verb to be บวก verb ช่องที่ 3 นั่นเองนะคะทุกคนหาโดยที่ verb to be ตรงนี้นะคะอาจจะเป็น is am are ก็ได้นะ is am are นี่ก็คือ verb to be นะคะอาจจะเป็น was were ก็ได้นะคะ was were ก็เป็น verb to be เช่นเดียวกันนะคะอาจจะเป็นคำว่า be ก็ได้อาจจะเป็นคำว่า been ก็ได้อาจจะเป็นคำว่า being ก็ได้ทั้งหมดนี้มีความเป็น verb to be ทั้งหมดเลยและถ้าเราเห็น verb to be ตัวใดตัวหนึ่งในช่องสี่เหลี่ยมตรงนี้นะคะบวกด้วย verb ช่องที่ 3 ก็จะกลายเป็น passive voice ทันทีเวลาแปลให้แปลว่า ถูกนั่นเองค่ะเนี่ยอ่ะทุกคนหาทีนี้นะคะเรามาดูตัวอย่างกันนะคะตัวอย่างที่มันยกมาดูจากรูปค่ะ เพื่อนบอกว่า The car was repaired by Johnny นะคะ The car was repaired by Johnny นะคะทุกคนหาถ้าเรามองแบบหยาบๆนะคะจะเห็นได้ว่าประโยคนี้เรามี verb to be นะคะและ verb to be ของเราก็คือคำว่า is am are was were ตรงนี้นั่นเองค่ะนะคะฉะนั้น was ตรงนี้คือ verb to be นะคะและไม่ได้เป็น verb to be ที่มาแบบโดดเดี่ยว เพราะเราเจอคำว่า repaired ซึ่งเติม ed นะคะ ed เนี่ยไม่ verb ช่องที่ 2 ก็ verb ช่องที่ 3 ถ้าอยู่หลัง verb to be ต้องเป็น verb ช่องอะไรลูก ต้องเป็น verb ช่องที่ 3 ตามกฎของ passive voice นะ ฉะนั้นเมื่อไหร่ก็ตามที่หนูเจอ verb to be บวก verb ช่องที่ 3 แบบนี้ มันคือ passive voice เวลาแปลให้แปลว่า ถูกนั่นเองค่ะเวลาหนูแปลให้แปลว่าถูกนั่นเองค่ะนะฮะทุกคนหาชั้นประโยคนี้เราจะแปลว่า รถซ่อมเองไม่ได้นะคะแต่รถต้องถูกซ่อมโดยจอห์นนี่นั่นเองค่ะนะฮะอ่ะถ้าเข้าใจแล้วมาดูอีกสักตัวอย่างหนึ่งนะคะอีกตัวอย่างหนึ่งเพื่อนบอกว่า Dinner has been cooked by Mark นะฮะ Dinner has been cooked by Mark นะฮะสมมติเราดูคร่าวๆจะเห็นได้ว่าประโยคนี้มี verb to be verb to be ของเราอยู่ตรงคำว่า been ค่ะ been เนี่ยก็มีความเป็น verb to be อยู่นะคะและ verb to be ตรงนี้ตามด้วยคำว่า cooked คำว่า cooked เติม ed นะคะไม่ verb 2 ก็ verb 3 แต่หลัง verb to be ต้องเป็น verb ช่องอะไรคะ ต้องเป็น verb ช่องที่ 3 นั่นเองค่ะนะคะฉะนั้นตรงนี้เราก็มี verb to be นะคะบวก verb ช่องที่ 3 นะคะเมื่อไหร่ก็ตามที่หนูเจอ verb to be บวก verb 3 มันคือ passive voice ค่ะ ถ้าเป็น passive voice เวลาแปลให้แปลว่าอะไรไปเลย แปลว่าถูกค่ะแปลว่าถูกค่ะ เพราะว่า dinner อาหารมื้อเย็น มันทำของมันเองไม่ได้ แต่อาหารมื้อเย็นต้องถูกทำถูกปรุงโดยมาร์คนั่นเองค่ะนะคะอ่ะทุกคนค่ะถ้าเข้าใจ passive voice แล้วนะคะพี่วันขอสรุปคอนเซปต์ passive voice ใน 1 บทเพลงตรงนี้ค่ะนะคะทุกคนค่ะ passive voice ให้หนูจำเลยค่ะ passive voice คือประโยคที่แปลว่าถูกนะคะถ้าเป็น passive voice จำเลยค่ะ มันจะแปลว่าถูกนะคะยกตัวอย่างเช่นนะคะถูกตบนะถูกเพื่อนตบนะฮะถูกเพื่อนต่อยนะฮะถูกแม่ตีนะไหมคะฉะนั้นนะคะยกตัวอย่างเช่น ถูกตบ ถูกต่อย ถูกตี และที่สำคัญจุดสังเกตของมันต้องมี verb to be กับ verb ช่องที่ 3 นั่นเองค่ะนะคะอ่ะอีกรอบหนึ่งทุกคนหา passive voice คือประโยคที่แปลว่าถูก เช่น ถูกตบ ถูกต่อย ถูกตี จุดสังเกตต้องมี verb to be บวก verb ช่องที่ 3 นั่นเองค่ะนะฮะอ่ะทุกคนหาถ้าพร้อมแล้วบรรทัดนี้ทั้งหมด หน้านี้ทั้งหมดทุกคนต้องจำค่ะ อ่ะฟังพี่วานแล้วเดี๋ยวทุกคนร้องตามนะคะทุกคนหาให้หนูจำเลยค่ะ passive voice คือประโยคที่แปลว่าถูกตบถูกต่อยถูกตีมี verb to be บวก verb ช่อง 3 โอเคไหมฮะนะคะจำได้ไหมทุกคนต้องจำเพลงนี้ให้ได้นะคะอ่ะอีกรอบหนึ่งนะคะ passive voice คือประโยคที่แปลว่าถูกตบถูกต่อยถูกตีมี verb to be บวก verb ช่อง3เนี่ยนะถูกตบถูกต่อยถูกตีนะคะเออนะทุกคนหาอ่ะอีกรอบหนึ่งทุกคนต้องจำให้ได้ค่ะไป3 4 passive voice คือประโยคที่แปลว่าถูกตบถูกต่อยถูกตีมี verb to be บวก verb ช่อง3นั่นเองค่ะ ทุกคนหามานะคะอ่ะทุกคนหาทีนี้ค่ะ หลังจากที่เราเข้าใจคอนเซปต์แล้วนะคะ ทีนี้เดี๋ยวพี่จะสอนวิธีการแปลงจากประโยคปกติไปเป็น passive voice นะคะซึ่งวิธีการแปลงค่ะ ก่อนที่เราจะแปลงเป็น passive voice นะคะ อย่างที่บอกค่ะ passive voice ต้องมี verb to be กับ verb ช่องที่ 3 ถูกไหมคะ เดี๋ยวพี่วันจะขอพาทุกคนนะคะไปรู้จักกับ verb to be เวอร์ชันละเอียดก่อนเดี๋ยวเราจะมาทำความรู้จักกับ verb to be เวอร์ชันละเอียดก่อนนะคะ verb to be เวอร์ชันละเอียดเป็นอย่างไรทุกคนหานี่ค่ะกริยาจริงๆนะคะเราสามารถมอง verb to be นะคะออกเป็น 5 ช่องด้วยกัน ช่องที่ 1 คือ verb infinitive ไม่เติมไม่ผันนะคะต่อด้วย verb 1 ต่อด้วย verb 2 verb 3 แล้วก็ verb ing เอาคร่าวๆค่ะ verb to be ค่ะ สามารถแตกออกมาเป็น 5 ช่องด้วยกัน เป็นอย่างไรเดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะคะทุกคนค่ะ infinitive ของ verb to be ก็คือตัวที่ไม่เติมไม่ผัน ไม่เติมไม่ผันของ verb to be ก็คือคำว่า be ค่ะคือคำว่า be ค่ะนะคะต่อที่ verb 1 หนูจำ verb 1 ได้ปะ verb 1 มันคือปัจจุบันลูกประธานบวก verb 1 มันคือปัจจุบัน ปัจจุบันของ verb to be ก็คือ is am are ค่ะ เขียนค่ะis am are ค่ะเนื้อต่อค่ะ verb 2 ค่ะ ประธานบวก verb 2 มันคือ past sim มันคืออดีตนะคะ อดีตของ verb to be คือคำว่าอะไรคะ คือคำว่า was were ดีมากค่ะเขียนเลยค่ะนะคะคือ was were นะคะและช่องที่ 3 ของ verb to be คือคำว่าอะไรเอ่ย คือคำว่า been ค่ะ คือคำว่า be นะคะ และถ้าเป็น verb ing คือคำว่า being ทุกคนก็ค่อยดูค่ะ ทั้งหมดในตารางตรงนี้นะคะไม่ว่าจะเป็น be is am are was were be หรือแม้แต่ being ทั้งหมดนี้เรียกว่า verb to be ทั้งหมดเลย ทั้งหมดที่หนูเห็นคือ verb to be หมดเลย แล้วถ้าเกิดเห็นคำเหล่านี้บวก verb 3 ก็จะกลายเป็น passive voice นั่นเองค่ะเนี่ยอ่ะทุกคนมาต่อนะคะทุกคนค่ะนี่ค่ะ เทคนิคการเปลี่ยนจากประโยคปกติ ประโยคปกติเราจะเรียกว่า active voice ค่ะประโยคปกติเราจะเรียกว่า active voice ค่ะ เดี๋ยวจะเปลี่ยนจากประโยคปกติ active voice ไปเป็น passive voice มีวิธีการเปลี่ยนอย่างไร เดี๋ยวมาดูพร้อมกันเลยค่ะนะคะทุกคนค่ะขั้นตอนในการเปลี่ยนค่ะ มีแค่ 2 ขั้นตอนเท่านั้น 1 ให้หนูสลับตำแหน่งประธานกับกรรมก่อน ให้หนูสลับตำแหน่งประธานกับกรรมก่อนนะคะและ 2 ค่ะ ให้หนูทุบตรงกริยาตัวสุดท้ายนะคะและตรงกริยาตัวสุดท้ายนะคะจากคำว่ากินต้องกลายเป็นถูกกิน จากกริยาตัวสุดท้าย 1 ตัว เราจะต้องทุบให้แตกเป็น passive มันจะได้ออกมาเป็น verb to be กับ verb 3อ่ะเป็นอย่างไรเดี๋ยวเรามาดูตัวอย่างพร้อม ๆ กันเลยนะคะมีแค่ 2 ขั้นตอน 1 สลับตำแหน่งประธานกับกรรม 2 ไปทุบตรงกริยาตัวสุดท้าย ตรงตัวสุดท้ายต้องแตกเป็น 2 อย่างคือ verb to be กับ verb ช่องที่ 3 นั่นเองนะคะอ่ะดูข้อที่ 1 ค่ะ เขาบอกว่า Susan buys cake every day ทุกคนอ่านไหนประธานของประโยคคะประธานคือคำว่าซูซานนะฮะบางคนก็อ่านเป็นสุสานไม่ใช่นะฮะอันนี้อ่านว่าซูซานนะฮะเป็นซูซานหนึ่งคน ประธานหนึ่งคน verb 1เติม s ตามกฎของ present simple นะฮะส่วนคำว่า cake ก็จะกลายเป็นกรรม every day เป็นแค่ส่วนขยายนะประโยคนี้นะคะซูซานซื้อเค้กทุกวัน อันนี้คือประโยคปกตินะฮะประโยคปกติแบบนี้เราเรียกว่า active voice เราเรียกว่า active voice นะประโยคปกติเราเรียกว่า active voice ทีนี้จาก active voice เรามาทำเป็น passive voice กัน1นะคะสลับตำแหน่งประธานกับกรรมก่อน เพราะถ้าหนูไม่สลับจะกลายเป็นซูซานถูกซื้อโดยเค้กมันไม่ได้ ต้องเป็นเค้กถูกซื้อโดยซูซาน เอากรรมขึ้นก่อนค่ะ เอาคำว่าเค้กขึ้นก่อนเอาคำว่าเค้กขึ้นก่อนนะฮะเค้กนะซื้อเองไม่ได้แต่เค้กต้องถูกซื้อนะฮะโดยซูซาน ข้างหลังก็จะกลายเป็น by Susan by Susan ส่วน every day แปลว่าทุกวันไว้ข้างหลังเลย ไม่เกี่ยวตรงนี้นะคะทุกคนหาดูนะขั้นตอนที่ 1 สลับตำแหน่งประธานกับกรรมนะฮะอย่าลืมบวกคำว่า by ด้วย by แปลว่าโดยนะฮะ by แปลว่าโดยนะฮะเค้กถูกซื้อโดยซูซานนะฮะทีนี้เราจะมาเปลี่ยนตรงกริยาตัวสุดท้ายค่ะนะฮะเนื่องจากข้อนี้มีกริยาแค่คำเดียวคือคำว่า buy คือคำว่า buy หนูต้องหยิบค้อนมาทุบกริยาตัวนี้นะคะหยิบค้อนมาทุบกริยาตัวนี้จากคำว่าซื้อ แตกให้มันกลายเป็นถูกซื้อ ถูกซื้อคือต้องมีอะไรก่อนทุกคนต้องมี verb to be แล้วก็ verb ช่องที่ 3 เอ๊ะ verb to be มันมีเยอะมากจะเอาคำไหนดี หนูมองคำว่า buy ค่ะ buy เติม s เป็น verb 1 verb to be ที่ว่าก็ต้องเป็น verb 1 ด้วย verb 1 ที่ว่าก็คือ is am are แล้วเค้กแค่ก้อนเดียวต้องได้เป็น is ค่ะ ต้องได้เป็น is ค่ะ นี่คือ verb to be แล้วต่อด้วย verb 3 verb 3 ของ buy คือคำว่า bought ค่ะbought ค่ะ ฉะนั้นจบแล้วค่ะ Cake is bought by Susan every day เค้กถูกซื้อโดยซูซานทุกวันเป็น passive แล้วค่ะเนี่ยอ่ะเดี๋ยวค่อยๆดูนะเพื่อนมีตัวอย่างให้ทำประมาณหนึ่งนะฮะอ่ะมาดูต่อข้อต่อมานะฮะทุกคนหาโจทย์ข้อนี้ค่ะ Jenny has bought three cars นะ Jenny ซื้อรถ 3 คันเนี่ย แน่นอนขั้นตอนที่ 1 สลับตำแหน่งประธานกับกรรมก่อน เจนนี่ซื้อรถอะไรเป็นกรรมคะ ก็ต้องเป็นคำว่ารถถูกไหมฮะแล้วไม่ใช่รถแค่คันเดียวนะ แต่รถถึง 3 คัน ฉะนั้นกรรมของเราคือทั้งก้อนตรงนี้เลย three cars นะฮะ three cars อ่ะ เอากรรมขึ้นก่อนเลยนะทุกคนหามานะฮะ รถ 3 คันคงซื้อตัวเองไม่ได้แต่ต้องถูกซื้อนะฮะอ่ะเขียนเลย ขั้นตอนที่ 1 สลับตำแหน่งประธานกับกรรมนะฮะ รถ 3 คันซื้อเองไม่ได้แต่ต้องถูกซื้อโดยเจนนี่ นี่คือขั้นตอนที่ 1 สลับตำแหน่งประธานกับกรรมถูกไหมฮะ ทีนี้ขั้นตอนที่ 2 ให้หนูไปดูที่กริยา อย่างในกรณีนี้ค่ะ เรามีกริยา 2 คำ คือคำว่า has กับคำว่า bought นะคะถ้ามี 2 คำแบบนี้ให้หนูดูตรงตัวสุดท้าย เราจะเปลี่ยนจากซื้อเป็นถูกซื้อ ฉะนั้นเราดูที่คำว่า bought นะคะใช้คำว่า buy ไม่เกี่ยว ตัวที่ไม่เกี่ยวให้หนูดึงลงมา ตัวที่ไม่เกี่ยวให้หนูดึงลงมาตัวที่ไม่เกี่ยวให้หนูดึงลงมานะฮะนะฮะตัวที่ไม่เกี่ยวให้หนูดึงลงมา หนูก็ดึงคำว่า has ลงมาเลยนะฮะ หนูก็ดึงคำว่า has ลงมาเลยนะฮะนะฮะเขียนเลยค่ะคำว่า has นะฮะ แต่ทุกคนหาขอเสียงค่ะ ดึงต้องดู หมายความว่าไง เจนนี่คนเดียวหนูใช้ has แต่ตรงเนี้ยรถ 3 คัน หนูใช้ has ไม่ได้แล้วนะ หนูต้องเปลี่ยนนิดนึงค่ะ เปลี่ยนเป็นคำว่าอะไรดี ถ้ามันหลายคันก็ต้องเปลี่ยนเป็นคำว่า have นั่นเองค่ะ เปลี่ยนเป็นคำว่า have นั่นเองค่ะ แต่ตรงนี้ยังไม่เกี่ยวกับ passive นะ แค่ดึงลงมาก่อนนะฮะ เพราะตัวที่เกี่ยวกับ passive คือตัวสุดท้ายคือคำว่า bought ไปหยิบค้อนมาค่ะ ทุบคำว่า bought ค่ะคำว่า bought แปลว่าซื้อ แต่ถ้ามันเป็นถูกซื้อ จะต้องได้เป็น verb to อะไรลูก verb to be กับ verb ช่อง 3 ปัญหาจะอยู่ที่ verb to be verb to be มีเยอะมาก ต้องหยิบมาแค่ตัวเดียว จะหยิบคำไหน ทุกคนวิธีการสังเกตค่ะ ดูค่ะ has เป็น verb to have has เป็น verb to have ซึ่ง verb to have ตามกฎบวก verb 3 ฉะนั้นเจ้าคำว่า bought เนี่ยมันเป็น verb 3 verb to be ของเราก็ต้องเป็น verb 3 ด้วย verb 3 ของ verb to be คือคำว่าอะไรลูก คือคำว่า been ค่ะ นี่ค่ะ verb to be ของเรา พอได้ verb to be เสร็จปุ๊บ ต่อด้วย verb 3 verb 3 ของคำว่า bought ก็คือคำว่า bought ค่ะคำตอบของเราก็เลยออกมาเป็นนี่ค่ะ Three cars have been bought by Jenny เวลาแปลก็ต้องแปลว่ารถ 3 คันถูกซื้อโดยเจนนี่ทำไมแปลว่าถูกซื้อ เพราะว่ามี verb to be คำว่า be แล้วก็ต่อด้วย verb 3 คือคำว่า bought นั่นเองค่ะนะคะอ่ะอีกข้อหนึ่งทุกคนค่ะเขาบอกว่านะคะ they will buy a pet next year นะคะพวกเขาจะซื้อสัตว์เลี้ยงในปีหน้าค่อยๆดูทุกคนหาอันดับแรกค่ะ ดูประธานกริยากรรมก่อนประธานคือคำว่า they นั่นเองค่ะนะคะกริยาก็คือคำว่า will buy จะซื้อนะคะกริยามี 2คำอ่ะไฮไลท์ก่อน will buy ส่วนกรรมอะไรจะถูกซื้อคะก็คือ a pet pet แปลว่าสัตว์เลี้ยง อันนี้คือกรรม Next year ปีหน้าอันนี้เป็นแค่ส่วนขยายเท่านั้นไว้ข้างหลังเลยนะฮะอ่ะมาทุกคนหานะคะไม่ใช่ว่าพวกเขาถูกซื้อแต่สัตว์เลี้ยงถูกซื้อฉะนั้นขั้นตอนที่ 1 ต้องเอากรรมขึ้นก่อนเอาคำว่า a pet ขึ้นก่อนค่ะเอาคำว่า a pet ขึ้นก่อนค่ะนะฮะสัตว์เลี้ยงค่ะ สัตว์เลี้ยงคงซื้อตัวเองไม่ได้ สัตว์เลี้ยงต้องถูกซื้อ ถูกซื้อโดยพวกเขาคำว่าโดยพวกเขาก็คือ by they ถูกไหมฮะแต่ มีแต่ค่ะทุกคนหาเพราะว่าอะไรนะคะเพราะว่าคำว่า they เนี่ยเป็นประธาน พออยู่ข้างหลัง อยู่ข้างหลังอย่างเงี้ยต้องเปลี่ยนเป็นกรรมและจาก they ต้องเปลี่ยนเป็น them นะฮะยกตัวอย่างเช่นจาก I ต้องเปลี่ยนเป็น me อะไรอย่างเงี้ยนะคะแต่ในกรณีนี้ถ้าจาก they ต้องเปลี่ยนเป็น them นะฮะสัตว์เลี้ยงถูกซื้อโดยพวกเขาเมื่อไหร่ปีหน้า ปีหน้าก็คือ next year ไว้ข้างหลังเลยnext year ไว้ข้างหลังเลยนะฮะ โน้ตเลยค่ะนะฮะ ทีนี้แล้วไงต่อทุกคนหานะฮะอันนี้คือขั้นตอนที่ 1 สลับตำแหน่งประธานกับกรรมเสร็จแล้วนะฮะต่อไปค่ะให้เราไปดูที่กริยา เนื่องจากข้อนี้มีกริยา2คำคือคำว่า will กับคำว่า buy เวลาเราดูเราสนใจที่ตัวสุดท้าย จากซื้อต้องแตกเป็นถูกซื้อ แสดงว่าคำว่า will เกี่ยวหรือไม่เกี่ยว will ไม่เกี่ยวค่ะดึงลงมาค่ะwill ไม่เกี่ยวดึงลงมาค่ะนะฮะ will ไม่เกี่ยวดึงลงมา ดึงต้องดูนะดึงต้องดูด้วยแต่ว่านะฮะอันนี้ไม่ต้องทำอะไรกับมัน เพราะว่าไม่ว่าสัตว์เลี้ยงกี่ตัวก็ใช้ will ได้ จากคำว่า buy ค่ะ ทุบค่ะ ให้แตกเป็น 2 อย่าง verb to be กับ verb ช่องที่3นะต้องแตกเป็น verb to be กับ verb ช่องที่3นะคะซึ่ง verb to be เนี่ยมีหลายตัว หนูต้องเลือกแค่ตัวเดียวเท่านั้น จะเอาตัวไหนกลับไปมองที่คำว่า buy แล้วตอบตัวเองให้ได้ว่า buy เป็น verb ช่องอะไร น้องบอกพี่วันขา buy เป็น verb 1ไงคะ ไม่ใช่ค่ะ มันอยู่หลัง will ลูกมันอยู่หลัง will นะฮะ ตามกฎค่ะ will นะฮะเป็น modal ต้องตามด้วย verb in อะไรลูก infinitive นะฮะฉะนั้น buy ตรงนี้เป็น infinitive ทำให้ verb to be ของเรา ก็ต้องเป็น infinitive ด้วย นั่นก็คือคำว่า be นั่นเองค่ะ นั่นก็คือคำว่า be นั่นเองค่ะ หนูได้ verb to be แล้วค่ะ แล้วค่อยต่อด้วย verb ช่องอะไรคะ ช่อง 3 ช่อง 3 ของ buy ก็คือคำว่า bought นั่นเองค่ะ อ่ะ ใครไม่รู้จดไป buy ผันว่า buy แล้วก็ bought แล้วก็ bought ค่ะ นะคะ ฉะนั้นพอหนูได้ verb to be เสร็จปุ๊บ ก็ต่อด้วย verb ช่องอะไรเลย ช่องที่ 3 เลยนั่นเองนะคะคำตอบของเราก็จะออกมาเป็นนะคะ A pet will be bought by them next year สัตว์เลี้ยงซื้อเองไม่ได้แต่สัตว์เลี้ยงจะถูกซื้อโดยพวกเขาในปีหน้านั่นเองค่ะนะคะสรุปนะคะ passive voice คือประโยคที่แปลว่าถูก ถูกตบ ถูกต่อยถูกตี มี verb to be บวก verb ช่องที่ 3 นั่นเองค่ะ